สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงหัวค่ำวันนี้วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับท่านผู้ชมก็จะเริ่มเข้าสู่ในส่วนของฤดูหนาวแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ยังมีฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่ในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทย ในขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านในส่วนของ ภาคใต้เนี่ยมีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ประเทศไทย มีฝนตกหนักโดยเฉพาะในโซนภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้รวมทั้งอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งในช่วงคืนนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือต่อเนื่องในโซนอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับฝนจ่อถล่มหนัก 80% ของพื้นที่นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวัง ถ้าเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงเย็นนี้นะครับช่วงหัวค่ำจะเห็นว่า มีกลุ่มฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในโซนภาคเหนือเนี่ยฝนมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ มีกลุ่มฝนกระจายตัวในโซนแถวแม่ฮ่องสอน แถวเชียงใหม่แถวจังหวัดตาก แถวลำปางนะครับ แถว พะเยาแถวเชียงรายบางส่วนแถวน่านบางส่วนมีกลุ่มฝนกระจายตัว แล้วก็แถวนี้นะครับแถวตากแถวกำแพงเพชรบางส่วน และเช่นเดียวกันนะครับแถว พิษณุโลก เพชรบูรณ์มีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับในโซนภาคเหนือ แถวนี้นะครับแถวสุโขทัยก็มีกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกันแถวนครสวรรค์มีกลุ่มฝนบางส่วนกระจายตัวอยู่ณเวลานี้เช่นเดียวกับลพบุรี เพชรบูรณ์ แถวนี้จะเป็น กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรีบางส่วนและที่หนักชุดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับกำลังถล่มหนักอยู่ในช่วงนี้ และน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือ กลุ่มฝนอยู่แถวโคราชปากช่องสระบุรี ลพบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับปทุมธานีบางส่วน รวมทั้งในโซนแถวนครนายกโซนนี้นะครับและอีสานล่างก็เริ่มมีฝนถล่มเข้ามาหนักมากขึ้นแถวโคราชแถวบุรีรัมย์แถวสุรินทร์นะครับมีกลุ่มฝนที่กระจายตัวและนี่นะครับแถวอำนาจเจริญมีกลุ่มฝนเข้ามาเติม ต่อเนื่องอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ และที่หนักตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจับตาดูดีแถวประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี หัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์โซนนี้กลุ่มฝนกำลังถล่มหนัก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนในช่วงหัวค่ำนะมีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวมาจากแถวทางด้านฉะเชิงเทราน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ยังคงเฝ้าระวังนะครับอาจจะมาตามนัดในช่วงเลิกงานพอดี แถวโซนภาคใต้ภูเก็ตพังงา กระบี่ตรังสตูลพัทลุงนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลาหาดใหญ่มีกลุ่มฝนถล่มหนัก เช่นเดียวกับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับตอนนี้ ฝนกำลังถล่มหนักในโซนหลายพื้นที่ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ภาพรวมวันนี้ฝนยังคงตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในโซน ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในโซนนี้สีเหลือง โดยเฉพาะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับกรุงเทพ สมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานีในคืนนี้เตรียมรับฝนถล่มหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองสีแดงนะครับขออภัยเช่นเดียวกับในส่วนของระยองจันทบุรีและตราดนะครับที่ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนถล่มหนักในช่วงค่ำคืนนี้มากกว่า 80% นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นขอนแก่นนะครับ ชัยภูมินครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ร้อยเอ็ด สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับเตรียมรับฝนถล่มต่อเนื่องนะครับในช่วงคืนนี้ ตอนนี้หัวค่ำก็เริ่มที่จะก่อตัวในหลายพื้นที่แล้ว ภาคกลางนะครับนอกจากสีแดงในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็จะมีสีเหลืองกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงคราม สมุทรสาครนครปฐม พระนครศรีอยุธยา ลพบุรีสระบุรีนะครับก็เตรียมรับฝนถล่มหนัก ภาคตะวันออกวันนี้เสี่ยงฝนตกหนักทั้งหมดนะครับเตรียมรับมือฝนมากกว่า 80% นะครับภาคกลางภาคตะวันออก นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วนะครับเตรียมรับมือนะครับในส่วนของฝนถล่มหนัก ภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงวันนี้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานีตรังสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับเตรียมในส่วนของฝนถล่มหนัก ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับมากกว่า 80% ของพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงนี้เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเริ่มก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงค่ำนะครับน่าจะมีฝนเข้ามาหนักมากกว่านี้เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนถล่มหนักกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงนี้นะครับนี่นะครับภาคกลางนะครับฝนมากกว่า 80% ของพื้นที่ในอำเภอเหล่านี้ฝนถล่มหนักนะครับ อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีหนองปลือกาญจนบุรีนะครับบ่อพลอย กาญจนบุรีสวนพึ่งราชบุรีนะครับโซนนี้จะเป็น อำเภอหนองบัวนครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีนะครับอำเภอหนองม่วงลพบุรี อำเภอโคกเจริญอำเภอสะโบด อำเภอชัยบาดาลลพบุรีนะครับนี่ครับหนักอยู่ตรงอำเภอเมืองลพบุรีฝนถล่มหนัก อำเภอหนองโดนสระบุรีอำเภอพระพุทธบาท อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอแก่งคอยอำเภอบ้านหมอสระบุรีอำเภอท่าเรือ ตรงนี้เป็นอำเภอบางปะหัน อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอบางปะอิน อำเภอวังน้อย อำเภอบางไทรอำเภอบางบานครับฝนกำลังถล่มหนักในช่วงนี้เช่นเดียวกับอำเภอเมืองนครนายกอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้วอำเภอด่านขุนทด อำเภอสูงเนิน อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอโชคชัย อำเภอวังน้ำเขียวอำเภอนาดีปราจีนบุรีอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับโซนนี้ก็เป็นบ้านคาราชบุรีนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงคืนนี้เตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับฝนน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ท่านผู้ชม เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาด้านตะวันตก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนหนักในช่วงหัวค่ำคืนนี้นะครับ ช่วงดึกๆอาจจะมีฝนมาเติมนะครับเดี๋ยวช่วงดึกถ้ามีฝนจะอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไปดูในโซนภาคใต้นะครับภาคใต้ฝนถล่มหนักเช่นเดียวกันในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักอำเภอสิชล อำเภอท่าสาราอำเภอนพิตำ อำเภอบางขันนะครับอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอลำทับกระบี่อำเภอคลองท่อมกระบี่ อำเภอห้วยยอดตรังอำเภอวังวิเศษอำเภอเมืองตรัง อำเภอนายงอำเภอควนขนุนพัทลุงอำเภอป่าพยอมอำเภอศรีบรรพต อำเภอเมือง อำเภอเขาชัยสนอำเภอบางแก้ว อำเภอปากพยูน อำเภอกระแสสินสงขลา อำเภอสทิงพระสงขลาอำเภอสิงหานคร อำเภอหาดใหญ่ อำเภอเมืองสงขลาอำเภอจะนะ อำเภอนาทวีอำเภอสะเดา อำเภอเทพานะครับ โซนนี้จะเป็นละแงะนราธิวาส จะแนะ ศรีสาคร อำเภอเจาะไอร้องเมืองนราธิวาสสุขิริน อำเภอแว้ง ส่วนยะลาก็จะมีอำเภอเบตงนะครับฝนกำลังถล่มหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับนี่เป็นกลุ่มฝนในโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี ดูภาคใต้ตอนบนนะครับท่านผู้ชม ก็มีกลุ่มฝนอยู่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีแล้วก็โซนปะทิวชุมพรบางส่วนนะครับ ที่เหลือฝนน่าจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับดูในส่วนของ กลุ่มฝนที่เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังในส่วนของภาคใต้ตอนบนนี้นะครับ ไปดูโซนอีสานในช่วงวันนี้ฝนน้อยนะครับเรดาร์ขอนแก่นในช่วงนี้ใช้การไม่ได้นะครับ ไปดูเรดาร์สกลนครนะครับมีกลุ่มฝน อยู่โซนชานุมานอำนาจเจริญเขมราชปทุมราชวงศาโพไซอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีโขงเจียมนะครับ แล้วก็ศรีขอรภูมิสุรินทร์สำโรงทาบสุรินทร์จอมพระสุรินทร์นะครับ ในช่วงเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนนะครับท่านผู้ชม ทิศทางกลุ่มฝน เรดาร์ที่สกลนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนน่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่นะครับกำลังเพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของอีสานตอนล่างเตรียมรับมือในส่วนฝนถล่มหนักในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูภาคเหนือนะครับภาคเหนือวันนี้ฝนยังเยอะนะครับตามที่คาดการณ์ขุนยวมแม่ฮ่องสอนฝนถล่มหนักบางพื้นที่นะครับเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอเวียงแหเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวนะครับ อำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนสบเมยแม่ฮ่องสอนฝนถล่มหนักนะครับท่าสองยางจังหวัดตากอำเภออมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอสามเงาจังหวัดตาก อำเภอแม่เมาะลำปางบางส่วนนะครับอำเภอเมืองลำปางบางส่วนอำเภอเมืองลำพูนอำเภอพร้าว อำเภอนาหมื่นน่านอำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ อำเภอพิชัยอุตรดิตถ์อำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกอำเภอชาติการอำเภอพรหมพิรามนะครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะในโซนภาคกลางเตรียมรับมือในส่วนฝนถล่มหนัก มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับกลุ่มฝนชุดนี้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับในส่วนฝนในช่วงดึกๆฝนน่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แจ้งข่าวสารในเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศในพื้นที่ท่านผู้ชมมาและ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ